สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจากคลิปวิดีโอช่องขุมทรัพย์พญานาคนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีบวงสรวงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ดูเหมือนว่าบรรยากาศในงานเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไปรอเลขมงคลกันนะคะ จากการจุดประทัด
ใช่ครับ ก็เป็นภาพที่สะท้อนความเชื่อเรื่องโชคลาภเนาะที่แบบผูกอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ค่ะ อย่างในคลิปก็จะพูดถึงเสด็จปู่เวสสุวรรณ
ๆ ครับ มีปู่นาคีนาคาแล้วก็หลวงพ่อมารวยด้วย คือพิธีแบบนี้มักจะรวมๆหลายความเชื่อไว้ด้วยกันนะครับ
แล้วจุดที่แบบพีคที่สุดน่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นตอนจุดประทัดนี่แหละค่ะ
ครับผม
ในคลิปมีเสียงบอกเลยว่า เดี๋ยวท่านจะจุด 3 ตัวแล้วอะไรแบบนี้ทุกคนก็คือตั้งตารอเลย
ครับ จ้องเลย
แต่แล้วมันก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น คือว่าไอ้ตัวเลขจากหางประทัดนะคะ
ครับ กระดาษเล็กๆ อันนั้น
ใช่ค่ะ ที่มันบอกเลข มันหายไป
อ้าว หายไปไหนแล้วครับ ตอนนั้นน่าสนใจมากนะ คือไม่ใช่แค่เรื่องวุ่นวายธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
แต่ในบริบทความเชื่อแบบนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่เหมือนอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ อย่างเลขหายเนี่ย บางทีเขาก็ตีความไปได้เยอะเลยนะครับ
ตีความยังไงได้บ้างคะ
ก็อาจจะมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทดสอบ หรือว่าทำให้การได้เลขตอนไทยมันดูขลังขึ้นไปอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันเปลี่ยนจากเรื่องบังเอิญให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีไปเลย มีเสียงในคลิปพูดกันใหญ่เลย หายไปไหนล่ะ
ใช่ใช่กระเด็นไปไหนหากันวุ่นเลย
หากันใหญ่เลยครับ
บรรยากาศตอนนั้นคือดูตื่นเต้นไปอีกแบบเลยนะคะ แล้วก็มีคนพูดติดตลกด้วยว่า สงสัยเลขตกใจ
<laughs> ครับผม
จุดลูกร้องหายไปเลยอะไรแบบนี้ ยิ่งทำให้คนอยากรู้ใหญ่เลยค่ะ
ครับผม แล้วตอนที่กำลังหากันวุ่นๆนี่เหมือนจะมีคนพูดถึงเลขเก่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีคนพูดถึงเลข 532 ที่เหมือนเคยได้จากพิธีทำนองนี้ งวดก่อน
อ๋อ 532 ตัวนั้น วันนั้นที่วัด อันนี้ 532 สามตัวงวดที่เราเนาะ
ๆค่ะ ก็ยิ่งเพิ่มความหวังเข้าไปอีก
ครับ การโยงกับเลขเก่าแบบนี้ก็เป็นการสร้าง story สร้างความต่อเนื่องเหมือนกันนะทำให้คนรู้สึกว่า เออ พิธีนี้เคยให้โชคมาแล้ว ครั้งนี้น่าจะได้อีก มันก็เสริมความน่าเชื่อถือในพิธีกรรมไป
และในที่สุดก็หาเจอนะคะ มีเสียงตะโกนเจอแล้วเจอแล้ว
หาจนได้นะ
หาจนได้ค่ะ คนที่เจอคือพ่อพราหมณ์ที่เป็นผู้ประกอบพิธีในงาน
อ๋อพ่อพราหมณ์เจอเองเลย
ใช่ค่ะ การที่ท่านเป็นคนเจอก็อาจจะยิ่งเสริมความน่าเชื่อถือให้ตัวเลขไปอีกมั้งคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วเลขที่ได้คืออะไรครับ
เลขที่ได้คือ 936 กับ 72 ค่ะ
936 กับ 72 2 ชุด
ค่ะสองชุดที่หลายคนรอคอย หลังจากที่เลขเหมือนจะเล่นซ่อนแอบไปแป๊บหนึ่ง
ครับไอการรอคอยการค้นหาแบบนี้แหละที่ทำให้เลขที่ได้มามันดูมีความหมายพิเศษขึ้นไปอีก
จริงค่ะ ทีนี้นอกจากเรื่องเลขประทัดที่เป็นไฮไลท์แล้วเนี่ย ในพิธีก็มีส่วนอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกนะคะ
ครับ มีอะไรอีกบ้างครับในพิธี
ก็มีการรำถวายค่ะ นางรำก็รำสวยงามมาก
ครับผม
แล้วก็มีคนไปลองถามนางรำด้วยนะว่ามีฝันอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อ อ ถามเรื่องฝันด้วย
ค่ะ แต่เธอก็ตอบว่าไม่ฝันไม่ได้ฝันอะไรเป็นพิเศษ
ครับ นอกจากรำถวายแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
มีเรื่องการทำบุญสร้างวัดค่ะ เหมือนผู้จัดงานจะเน้นว่าวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจนะ เรามาสร้างวัดด้วยกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญของงานบุญทั่วไปเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพิธีกรรมอื่น ๆ อีก เช่นการถวายผ้าอังสะ
อ๋อผ้าอังสะที่พระท่านใช้
ค่ะ แล้วก็มีพิธีเบิกเนตรด้วยนะคะ
เบิกเนตรวัตถุมงคล
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการปลุกเสกให้ศักดิ์สิทธิ์ เห็นว่ามีเบิกเนตรหลวงพ่อรวยด้วยค่ะ
ครับผม แล้วก็มีการสวดมนต์ให้พร
ค่ะ มีการสวดมนต์ให้พร มีวลีหนึ่งน่าสนใจมาก สาธุแล้วรวย ใครสาธุคอยรวย
อ๋อ เป็นการให้กำลังใจให้พรผู้ร่วมงานไปในตัว
ค่ะ แล้วก็มีอีกนิดหนึ่งคือมีคนบอกว่ามีผู้ร่วมงานที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ
โอ้โห มาจากอเมริกาเพื่อมาร่วมพิธีนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
เชื่อ ความศรัทธา หรือแม้แต่ความหวังเรื่องโชคลาภเนี่ย มันดึงดูดคนได้จากที่ไกลๆจริง ๆ ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือต่างประเทศ
จริงค่ะ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เห็นจากข้อมูลวันนี้ ก็คือภาพรวมของพิธีบวงสรวงที่เต็มไปด้วยความเชื่อความหวังเนาะ
ครับผม
โดยมีจุดสำคัญคือการรอการหาเลขมงคล 936 กับ 72 จากหางประทัด ซึ่งก็มีเหตุการณ์ให้ลุ้นกันนิดหน่อยตอนเลขหายไป
ครับ เป็นเลข 936 กับ 72 ที่ได้มาหลังจากมีเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าชวนคิดต่อจากเรื่องนี้คืออะไรดีคะ
ผมว่าประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ การผสมผสานกันที่น่าสนใจมากๆนะครับ ระหว่างความเชื่อส่วนบุคคล ความหวังในสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างโชคลาภแล้วก็องค์ประกอบของความบังเอิญหรือโอกาสที่มันแทรกเข้ามาในพิธีกรรม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนมุมมองทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค การพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการหาความเป็นสิริมงคลในสังคมเราได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจน่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
36 72 936
อ่ะ
ไหนล่ะ
เลขยากมากเนาะวิ่งหนี
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนตามไปดูตามไปดู ของแท้ อ่ะตามไปเจอแล้ว อ่ะพี่น้อง ตามอันนี้936ไม่ใช่3ตัวนะ มัน3เลข 936